มีข่าวนะครับที่จังหวัดมุกดาหารมีคุณคนหนึ่งได้ซื้อหอยแมลงภู่นึ่งมารับประทานเกิดอาการท้องร่วงมีอาการเป็นพิษอย่างแรงจนเสียชีวิตนะครับเป็นที่แปลกใจกันมากว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผลตรวจในเชิงของผู้ที่เสียชีวิตระบุว่าเกิดจากโรคอหิวาซึ่งทางคนที่ขายหอยเขาก็ยังยืนยันว่านึ่งจนสุกแล้วนะ อหิวาตกโรคจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในโรคที่มีมานานแล้วและระบาดอยู่เป็นระยะระยะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียกลุ่ม Vibrio cholerae ลักษณะก็คือว่าถ้าเรากินอาหารที่มีเชื้อโรคตัวนี้เข้าไปก็จะเกิดอาการที่มีผลต่อร่างกายเช่นอาเจียนคลื่นไส้ท้องเสียถ่ายเป็นน้ำปัญหาที่ทำให้ถึงการเสียชีวิตได้ก็เพราะว่าร่างกายก็จะขาดน้ำขาดเกลือแร่ต่างๆการปฐมพยาบาลคือต้องพยายามหยุดการที่อุจจาระร่วงต้องกินน้ำเกลือกินยาฆ่าเชื้อโรคคือคนชอบกินอาหารทะเลที่ไม่ค่อยสุกบางทีมาสดๆเลยกุ้งเต้นบีบน้ำมะนาวเนื้อกุ้งเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วแปลว่าสุกไม่ใช่เพราะว่าการที่เปลี่ยนเป็นสีขาวเพียงแค่ว่าโครงสร้างโปรตีนที่กุ้งมันโดนน้ำมะนาวที่เป็นกรดแล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างไปแต่ว่าไม่ได้ทำให้สุกถ้ามีเชื้อโรคอยู่ก็เชื้อโรคก็ไม่ตายนี่คนก็ถามว่าแล้วหอยแมลงภู่นึ่งละจารย์ทำไมมันถึงได้เกิดเรื่องอย่างนี้ได้จริงๆแล้วเชื้ออหิวาเนี่ยมันก็มีได้หลายส่วนนะอาจจะเป็นอาหารทั่วๆไปอาจจะเป็นในส่วนของน้ำที่ไม่สะอาดก็ได้นึกภาพว่าถ้าเกิดมีใครที่มีเชื้อโรคอยู่แล้วเกิดขับถ่ายแล้วมันก็ลงไปปนในแหล่งน้ำมันก็จะแพร่กระจายหรือแม้แต่แมลงวันก็เป็นหนึ่งในพาหะที่เรารู้ว่าพาเชื้ออหิวาตกโรคได้ที่บอกว่าตอมจากจานข้าวหนึ่งไปอีกจานข้าวหนึ่งถ้าพูดตรงๆคือตอนนี้ผลก็ยังวิเคราะห์ออกมาไม่ได้ว่าจริงๆแล้วเชื้อโรคเนี่ยอยู่ในหอยแมลงภู่หรือเปล่าที่เขาซื้อไปกินเนี่ยอาจอยู่ในอาหารจานอื่นก็ได้นั้นคำเตือนคืออะไรก็คือก็ต้องกลับมากินร้อนช้อนกลางอีกเหมือนกันนะครับการกินร้อนก็คือทำให้เกิดการฆ่าเชื้อโรคการใช้ช้อนกลางคือทำให้เชื้อโรคมันไม่แพร่กระจายออกไปจากคนหนึ่งสู่คนหนึ่งไปเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์ว่าซื้ออาหารอะไรมาให้มั่นใจว่าเป็นอาหารที่ปรุงสุกจริงๆและถ้าเป็นอาหารทะเลก็มีความเสี่ยงสูงควรจะไปทำให้สุกซ้ำอีกรอบนึง